บ่อยากลองคบ เบิ่งบ่กับผู้สาวเฒ่า อยากมีผู้บ่าว รุ่นน้องเป็นคู่ของใจ หากน้องบ่ติ เอื้อยนี่นั่นเฒ่าเกินไป เงินคำสิหาให้ใช้ อยากได้อีหยังสิหามาส่ง แต่เขาแอปตอกตอกมากก็สิได้ออกมาเพลงหนึ่ง <laughs> เป็นลิ้นตอกตอกมากก็สิติดอันติดอันติดหูออกมา ติดหัวออกมาเนาะเพลงหนึ่ง มันลองให้ฟังหน่อยหนึ่ง บ่ได้เข้ากับตัวเองเด้อ <laughs> บ่ได้ถือกับตัวเองเด้อ มามาสิตำบักหุ่งสู่กินเด้อมื้อนี้ ตำบักหุ่งเฮิม บักหุ่งเฮิมนี่ยังแข็งๆอยู่เด้นี่ ใกล้สิสุกแต่ว่าทันได้สุกอ่ะ หลายคนถามว่า กุ้งน้อยปลูกบักหุ่งคือดกแท้ใส่หยัง สงสัยอันบ่ได้ใส่หยังดอกสงสัยเป็นนำกุ้งน้อยแหละปลูก ปลูกเองเลยดก คนโสด คนโสดปลูกเลยดกเนาะ ถ้าอยากยืมไปปลูกกันบอกเด้อสิไปปลูกให้ อยากได้บักหุ่งดกๆน่ะสิไปปลูกให้ ดกแท้ดกว่า มันดกหลายมันก็เลยหมากน้อยบักหุ่ง สิตำสู่เด็กๆกินก็ไม่ตำแซ่บๆเลยเนาะ เครื่องปรุง
แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ
หวานหวาน แล้ว มาจ้าแล้ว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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกัน ตำบักหุ่งกับผักไข่ข้าวทอง นี่ เปิดผัก ขอบคุณ เป็นไง เผ็ดบ่ เผ็ดหรือเค็ม
ไม่รู้ แซ่บ
อืม ไม่เห็นกล่อง สามคน สามคนคือเก่า ครับ ตำมะฮุงเหิม
บวกกันจะฮักเลย
เบิ้งสิยุบ ยุบผักข้าวทองจักบาท ยุบเอาจังแสบนะ ตำบักหุ่งยุบเอาจังแสบ อืม แสบเนี่ย คำใหญ่แท้ๆ แซ่บบ่ แซ่บแห้งอยู่
แอะ โอ้ยอย่าเลีย
อยากกินกินแซ่บนะ อ่าสิต้อง กินข้าวขนาด แซ่บที่ยุเขา อืมแซ่บ